Shadows are getting long.
สวัสดีครับ ผมแต้มนะครับ วันนี้มาเล่นเกม Horizon Zero Dawn
I've seen this four times already.
ก็เป็นเกม ย้อนไปในยุค
Oh, that's nice. Glad I stopped for a bit.
ไม่ใช่ย้อนสิ พวกนี้เขาเป็นอันนี้ครับ เหมือนแบบเป็นโลกในอนาคต
Hope you and your family are well.
โลกมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นโลกแบบมนุษย์สูญพันธุ์ไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็กลับมาเกิดใหม่ แต่ว่ามันลงลงเหลือพวก อะไรวะ material นะครับผม พวกเครื่องจักรบ้านตึกรามบ้านช่อง โดยตัวเนื้อเรื่องเนี่ย จริงๆมันอยู่แถวอเมริกานะครับ เป็นโลกหลังแบบโลกล่มสลายไปแล้วรอบนึงแล้วมันมันเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็กลับมาใหม่เห็นไหม มันยังมีความแบบ เครน นะรู้จักใช้แบบโลหะ แล้วก็ในจักรวาลเนี่ยมันมีเครื่องจักรด้วย มันเป็นแบบมีสิ่งมีชีวิต ที่เหมือนสัตว์แต่เป็นเครื่องจักรนะครับผม แต่สิ่งมีชีวิตทั่วๆไปจริงก็มีเหมือนกัน พวกกระต่าย ประมาณนี้ แล้วก็ ตัวเอกเนี่ยจะดำเนินเรื่องโดยการค้นหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับผม นี่ก็จะเป็นเกิดชนเผ่าต่างๆ นี่ก็ตอนมืดแหละ
That's nice.
นะครับ
Glad I stopped for a bit.